การสั่งสินค้าจากต่างประเทศ กดดาวน์โหลดแอป Shopee กดลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่การใช้งาน กดค้นหาสินค้า ที่ต้องการซื้อตรงลูกศรชี้ได้เลยค่ะ สามารถกดตรงตัวกรอง เพื่อหาสินค้าจากต่างประเทศ เมื่อเราหาสินค้าที่ถูกใจ สามารถกดเลือกซื้อได้เลยค่ะ ช่องทางการชำระเงิน เลือกแบบที่เราสะดวกได้เลยค่ะ ตรวจสอบที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย และรอทางร้านอนุมัติสินค้านะคะ เมื่อทางร้านอนุมัติสินค้าแล้ว การสั่งซื้อสินค้าของเราสำเร็จและตรวจสอบการส่งสินค้าได้เลยค่ะ เราสามารถกดตรวจสอบสินค้าและรอรับสินค้าได้เลยค่ะ